อย่าว่าแต่บวชเลยแม้แต่งานศพนี้ก็เถอะหรืองานทำบุญใดๆก็แล้วแต่ ต่อให้จัดงานด้วย ค่าใช้จ่ายอันมากมายมหาศาลปานใดก็ตาม แต่ผู้จัดงานไม่มีส่วนสำนึกในเรื่องคุณงามความดีหลีกหนีความชั่วเสียแล้ว ยิ่งจัดงานมากมายปานใดก็ยิ่งเป็นบาปมากเท่านั้น มีเกณฑ์วินิจฉัยที่ใช้ประกอบ การพิเคราะห์ชั่งตวงวัดดูว่าการทำงานบุญใดที่จะได้บุญมากได้บุญน้อย มีเกณฑ์อยู่ประการหนึ่งคืองานใดก็ตามที่ใช้เงินมากสิ้นเปลืองโอกาสที่จะได้บาปมากมีอยู่เยอะ งานใดที่ใช้เงินน้อยหรือแม้ไม่น้อยแต่ใช้ไปกับการสร้างสรรค์ไม่สิ้นเปลือง งานนั้นเป็นงานที่น่าจะได้บุญเยอะ จริงๆไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน แล้วก็อยากจะฝากบอกกับพี่น้องว่าการทำบุญไม่จำเป็นต้องใช้เงินก็ได้การทำบุญไม่จำเป็นต้องใช้เงินก็ได้ ถามว่าใช้เงินได้ไหมได้ ต้องดูว่าเงินนั้นได้มาจากอะไร ถ้าเงินนั้นได้มาจาก การกระทำอันมิชอบหรืออาชีพอันมิชอบ ก็ไม่ได้บุญแต่ประการใด แต่ถ้าเงินนั้นได้มาจากหยาดเหงื่อแรงงานอันสุจริตของเราเองนำไปทำบุญเหล่านั้นเป็นบุญ แต่ดังที่ได้กล่าวไว้แล้วว่าอย่าคิดนะว่าบุญเนี่ยจะต้องทำด้วยเงิน ไม่จำเป็น บุญต้องทำด้วยกายวาจาใจ แม้แต่ความคิดถึงคนอื่นในแง่ดีดังที่ได้กล่าวมาการพูดถึงคนอื่นในแง่ดีดังที่ได้กล่าวมานี้แหละก็กล่าวได้ว่าเป็นบุญ เป็นกุศล ซึ่งเราสามารถหยอดกระปุกออมสินแห่งกุศลสู่ชีวิตของเราอยู่เนืองๆดังนั้นเมื่อพี่น้องที่กำลังฟังอยู่ในขณะนี้เข้าใจความจริงตามความเป็นจริงดังที่ได้กล่าวมา เราจะได้มีกำลังใจในการสั่งสมบุญด้วยการทำการพูดการคิดแต่สิ่งที่ดีให้กับชีวิต แม้ร่างกายของเราจะไม่สมประกอบ ดังเช่น โยมซึ่งนอนแน่นิ่งอยู่เบื้องหน้าในขณะนี้ทราบมาว่า ท่านมีร่างกายที่ไม่ปกติสมบูรณ์ ขยับ เขยื้อนร่างกายของท่านไม่สะดวกนักในช่วงเวลาประมาณสิบห้าปีสุดท้ายของชีวิต แต่กระนั้นก็ตาม ท่านก็ยังทำในสิ่งที่เป็นกุศล นั่นคือฟังรายการวิทยุที่อาตมาจัดอยู่ และกล่าวได้ว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ เป็นผู้ฟังรายการที่เหนียวแน่น พยายามที่จะให้ลูกหลานของท่านนั้นได้มีโอกาสฟังและมีส่วนร่วมกับรายการที่อาตมาจัดอยู่ เนืองๆกระทั่งก่อนที่ท่านจากโลกนี้ไป สิ่งที่ท่านขอจากลูกก็คือว่า ในงานศพของแม่ขอให้นิมนต์ท่านจันทร์มาเทศในงานศพด้วยเถิด วันนั้นลูกสาว ได้มีโอกาสไปพบปะเจอเจอกับอาตมาถึงที่ทำงาน ใบหน้าเศร้าสร้อย ตามประสาบุคคลที่ สูญเสียและมีอาการเสียศูนย์ บอกว่าแม่ได้ฝากถ้อยคำนี้เพราะแม่เป็นผู้ที่ติดตามฟังรายการอย่างเหนียวแน่น โดยที่สภาพร่างกายของแม่ ก็ไม่ปกติไม่สามารถขยับเขยื้อน ได้ดังเช่นคนทั่วไปเพราะเหตุว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเป็นเวลาประมาณสิบห้าปีแล้ว ต้องการจะบอกกล่าวกับท่านทั้งหลายว่า อาตมาเองไม่รู้จัก เป็นการส่วนตัว กับโยมผู้ล่วงลับดับชีวิต แต่ไม่จำเป็นที่เราจะต้องรู้จักหรือไม่รู้จัก ไม่จำเป็นว่าโยมที่นิมนต์นะนะ จะติดค่ากัณฑ์เทศน์มากหรือน้อยเพราะไม่ได้รับค่ากัณฑ์เทศน์เป็นเงิน อยู่แล้ว เรารับค่ากัณฑ์เทศน์เป็นความตั้งใจในการปฏิบัติธรรม ไปที่ไหนที่ไหนก็อยากจะฝากบอกกับท่านทั้งหลายว่า ไม่ต้องกลัว นิมนต์ไปเทศน์ไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องเงิน เพราะเราไม่ได้รับเงิน เรารับอย่างอื่นที่ยิ่งกว่าเงิน คือรับความตั้งใจในการประกอบคุณงามความดี เพราะฉะนั้นเมื่อทราบว่าผู้ตาย มีกจิตใจดีๆได้สั่งเสียไว้ก่อนจะตายจากโลกนี้ไปเช่นนี้ เราก็ต้องจัดสรรเวลาแม้จะมีเวลาเพียงน้อยนิดก็ตาม และก็ต้องขออนุโมทนาสาธุบรรดาลูกๆและหลานที่ได้มีโอกาส สนองเจตนารมณ์ของบุพการีผู้ล่วงลับดับชีวิต อย่างน้อยการฟังเทศน์ฟังธรรมในวันนี้ คงจะมีส่วนในการสร้างสำนึกดีให้เกิดขึ้น สิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือว่า รูปังเจรติมัจจานัง นามโคตังนเจรติ รูปกายย่อมแตกดับกิตติศัพท์ย่อมยืนยง หมายความว่า เปลวเทียนที่ ส่องแสงอยู่ในขณะนี้ ยอมเผาไหม้ ละลายตนเองเพื่อเปล่งแสง เปลวเทียนละลายแท่งเพื่อเปล่งแสงอันอำไพ ชีวิต มลายไป เหลือสิ่งใด ไว้ทดแทน